นี่ก็ชัดจนสวัสดีครับก็ กับพวกเรานะเอิญนะรัววันนี้ก็เป็นทริปแรกนะฮะ ของทีมงานนะฮะ เป็นทริปกระพงนะฮะ บ่อบลูสกายนะฮะ ปลาวันแรกนะฮะปลาเติมฮะวันแรกนะฮะ ค่าคัน600เดี๋ยวไปวัดดวงกันนะฮะว่า จากสายปลาช่อนสายชะโดนะฮะแล้วไปเจอกระพงนี่เป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันฮะก็วันนี้ก็ผู้ติดตามฮะ ช่างมอสนะฮะทยอยตูดนะฮะ
ว่าไป
เจ้าเอิญฮะเจ้าเอิญหำเล็กนะฮะ เจ้าเอิญหำเล็กมาทำไมก็ไม่รู้นะ
ร้อนมากครับนี่
ช่างเป้าครับช่างเป้าของเราเข้ากระแสเลือดแล้วนิดนึงครับผมเอาเดี๋ยวยังไงทีมงานไปแล้วหนึ่งคันแล้วก็เหลือพวกผมอีก2คันนะครับตามกันไปนะฮะเดี๋ยว ยังไงติดตามผลงานกันครับผมขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้ก็นะครับบรรยากาศที่บ่อครับวันนี้ก็มาถึงบ่อแล้วครับก็เตรียมตัวนะครับเตรียมของนะครับ ก็มือใหม่กันทั้งนั้นนะ ก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง วันนี้ก็คนยังมาไม่เยอะนะครับเพราะยังไม่ถึงเวลานะครับ
เขาแค่ผู้สาวขาลอบ่แม่นผู้สาวขาเก
ก็วนเอา
วันนี้จ่าของเรามาด้วยนะครับจ่าแม่งสุดยอดครับวันนี้จ่าแข็งแรงมากครับ
การบอกกันบ้านบ่เคยมี
อันนี้
ก็สอบเสียบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่า
ใบยอฮะกลุ่มใบยอวันนี้ก็นะฮะเดินทางเข้าสู่บ่อกระพงเป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะ
เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี่ก็มีเห หัวอายมีเขาน้องก็สิบอกขอแข่งบ่อาจสิไปยังแต่ว่าน้องขอ โดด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 ชอบเบิ่งอยู่เด้อชาหาผู้ชา นั้นละกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันแค่รอ พาเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอง อยากเป็นผู้สาว
หัน สวิงสวิง
ขาล้อส่งเสียงหน่อยเว้ย เฮ้ยมา บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่ฮู้ไอ้นั้นคิดจังใด
มือกล้องไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวรอยังพอแค่ใดแต่ติดใจไอ้น้องไปบ่เป็น
มือกล้องไม่ได้เรื่อง
สักเป็นสักไอดอกใบปริญญาพูดแต่ว่าเอามาอยากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียง
เอาคิปเปอร์มาละ ไม่ต้องหรอกไม่ทันหรอกมือช้าโพด
โดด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 สองบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นละกันกับเขาเรื่องของสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันแค่รอ
เอาอีกแล้วครับ
ฟ้าเลิกกันแน่ทองผู้สาวขาละ
เดิน
สองบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นละกันกับเขาเรื่องของสองเขาสิ เป็นไปได้บอกบ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันแค่รอ ว่าเลิกกันแน่นอนผู้สาวขาลอยากเป็นผู้สาว
ยิงเขาตักก่อน
ผู้สาวขา สีสมอายบ่ เฮ้เฮ้ สีสม
โดนอีกแล้วครับหนานะครับ ตัวที่สองครับ
คนโสดส่งเสียงหน่อยเร็ว โสดบริสุทธิ์มีไหมโสดบริสุทธิ์ โสดตอนกอดผัวมีไหมคะ ไม่มีแสดงว่าโสดจริงเอาอย่างนี้ ผลงานเพลงนี้อยากให้ทุกคนปรบมือไปพร้อมๆกันได้ไหมคะ ปรบมือได้ไหมวัยรุ่น
โอ้ นิโยครับโดนนะครับ
เฮ้เฮ้ ชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม
ใช้สวยครับ
ว้า ชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม
นะครับ
เฮ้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  เฮ้มา
อืม
กระโดดไปพร้อมกับพวกเราได้นะคะ อ้าว เฮ้เฮ้เฮ้ เป็นคนธรรมดามองคนบนฟ้าอยู่แสนไกลพอรู้ดีในวันนี้ว่าเธอน่ะคงแค่ไกล อยากได้ตัวเธอมาไว้และฉันต้องใช้แผนได้และเธอนี่ก็ไม่ต้องกลัวฉันมีตัวและแต่ใจครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอฉันงดงามสักครั้งที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจำและเธอก็ไม่มองมาเธอชั่วจะคงหมดกันนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาลาบนชมเอ้ยชมงามอลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตรึงใจเดี๋ยวเพียงครั้งเดียวสมัยลงมารักใครผูกพันหัวใจ ไม่รารา นางแพมลือเรื่องหัวเมืองตั้งนานมาชมว่าเวลายังงามตาก็เสียสีดาเห็นเพียงนิดเดียวว่าซาบซึ้งถึงบรรยายและเพิ่งคอยพาแค่นึกถึงอาจิน นางฟ้าอมได้เธอแรงลงมาแล้วเห็นเดินแล้วก็ไปเหมือนต้องมนตาพี่อยากจะเคลียร์คู่และปกป้องภรรยาอยากจะเป็นสถานะให้มาเป็นภรรยาว่าชาติปางก่อนแล้วก็พ่อหนังใครชีเมจอนั้นและเป็นกระถาเข้าใจต้องรับรักได้ผู้สารลงมาไม่ต้องพูดออกไปเธอจะคู่ของใครมองไปถ้ามองไปยังไงตรองใจเธอจะเป็นแฟนจะรับเธอจะเป็นน้องไงใจเธอทั้งใจพอสองมาอุทาหรณ์สอนใจใหญ่จะได้ก่อนไล่ผู้ชายของฉันนั้นมันละละชอบเอ้ยชอบงามอันลามแสนแลตลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งและตรึงใจแต่เพียงครั้งเดียวสมัครพี่ลงมารักใครผูกพันหัวใจไม่ได้รารา
วัดโยม
นำคำลือเลือกหัวเมืองตั้งนานมาชมว่าเวลายังงามตาก็แสนสีดา เพียงนิดเดียวว่าสาบซึ่งถึงวิญญาณและเพิ่งคอยพากันนึกซึ่งอาสินะชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม
น้องก๊อฟของเราโดนอีกแล้วนะครับ
ชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม
เฮียเป็นไงครับเฮียครับ
ชมเอ้ยชมงามเป็นล้านแสนและตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งและตรึงใจกับเพียงครั้งเดียวสมองไม่ลงมารักเลยผูกพันหัวใจ
8 ทีแล้วครับ ครับ
ไม่ระดานำคำลือเลือกหัวเมืองตั้งนานมาชมมาเวลายังงานได้ก็จะสิดาเห็นเพียงนิดเดียวว่าสาบซึ้งถึงวิญญาณและเพิ่งคอยพา
เอิญมันไปไหนวะเอิญ เอิญ
กันนึกถึงอาสินะชมเอ้ย
กูลืมชื่อมึงไอ้หลักยมไอ้หลักยมเร็ว
อาชมเอ้ยชมงา ม ชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม
เลยกู
วันนี้มีใครมากับแฟนไหมเอ่ยมีใครมากับแฟนไหม ใครรักแฟนส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ
หลักยม โอ้หลักยมไปแล้ว
ตราทุรีดินเฮ้เฮ้โอ้
เอานะก๊อฟ
เฮ้เฮ้
เอาไม่ใช่นี่
ไม่ให้แค่เท่านี้ไม่เพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขา ไม่ให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไม่เกินร้อยไม่มีเงินเราก็เชื่อกันเป็นกัน
เฮียเอาคันลงอีกครับ
ไม่มีรถแก้แง่แย่ใคร ไม่มาดรีเอ็งจอดังและแค่กันมีไรหน้า
ครับ
ในสังคมไฮโซและจะเจอพี่ได้ก็แค่ว่าอายเลยว่ากลับมาฉันได้ไหมให้แกเจ้าเป็นใจอะไรให้มันพลาดสุดท้ายของตัวฉันว่าอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุรีลำโซ่ทรณีฟังรักนี้ไปพร้อมกันฟังรักไปพร้อมกันนะฟังรักไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานได้ทุกวั
3 กิโล 3 กิโลครับ
น ชื่อระยะชาติสิ่งนาได้ซึ่งฉันฉลาดกว่าชาติไทยคนเรารักกันโดยที่ใจเงินทองหาได้สมบัติเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่บางคู่รักกันเพราะแก่
โอ้ พี่เขาจะจับ โอ้โห งัดไม่ขึ้นแล้วครับ
บางคนรักกันเพราะบางทีรักกันเพราะเราสวยบางคู่รักกันเพราะตีมวยผู้หญิงบางคนรักผัวรวยกระเทยและผู้ชายเพราะหัวขอบคุณนะเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรฉันมีตัวกับหัวใจก็อยู่กันไปถึงวันอายุกลับมาฉันได้ไหมให้แกเจ้าเป็นใจ
ตัวใหญ่ครับ
ให้มันพลางสุดท้ายของเราชิวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุรีลำสู่ทรณีฟังรังนี้ไปพร้อมกันฟังรังไปพร้อมกันนะฟังรังไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานได้ทุกวัน เรื่องจากเราสาวเราเรื่องคนสาวคนในกับประเทศสาวตะละแผลสาวที่สองคนชะตาฟ้าลิขิตเลยจะสู้มานะคนอยู่กับฉันลงต่ำได้ชนะพ่อจะอดทนอีกมีเราไม่ติดไม่ติด
ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โอ้โอ้
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการพี่จะพี่จะทำไม่ทน
เรียบร้อยครับ
เรื่องแก้อย่าไปชอบฉันก็บนตัดอยู่กับว่าฉันได้เลยให้แกเจ้าไปพลายในบรรปลายสุดท้ายของน้องฉันก็อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ร่วงโรยเป็นธุรีละโซชอรันในฟังรังนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันนะฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันนะฟังร่างไปพร้อมกัน เฮ้ย
เรียบร้อย
วัยรุ่นส่งเสียงหน่อยเลย
ถูกใจหลาย
นายโยได้กี่แต้มนะครับวันนี้6 แต้มเอง
เห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสวยเฉียวแบบนี้สิถูกใจ เห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสวยเฉียวแบบนี้สิถูกใจ
ใช่ของเฮียบัส
ผมไปสยามผมมาไปเจอคนละสวยเธอเป็นอามวยมากับเสือ
ฮัลโหลครับ
เดียว
เป็นไหนแล้วครับ
เธอมาคนละเดียวเป็นนักออกก
อ๋อ
ที่ผมจะ
ครับครับครับ
สวัสดีครับผมมายังโสดนะครับคุณชื่ออะไรครับคุณและยังโสดใช่ไหม
ไปซื้อเบียร์
ไม่อร่อยไม่
ตบไหม
แต่ว่าหัวใจ
ไอ้นี่ก็นั่งมือกูเอาตัวเอาตัว
เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วไปตอนที่ฟังกี้ถ้าจะ
ครับก็วันนี้ก็ได้แต้มมาพอสมควรนะกับพวกเรานะนะรัวนะ27แต้มนะฮะนับแล้วรวมๆนะฮะ27แต้มนะฮะ
เจ้าถิ่นอาย
จ่าฮะกี่แต้มฮะ
สองครับ
2แต้มน้าตายครับ4
7ครับ
ปึ๊บแล้วก็ฮะ
2 แต้มครับ
5ครับ
5ครับส่วนตัวกูนะฮะแต้มเดียวทั้งวันนี่ ไอ้เหี้ยหลุดมาทั้งวันแล้วก็หมูอันกี่แต้มนะหมูอัน3แต้มนะครับผม
เฮีย
เฮียอีก3แต้มนะโอ้ก็นะรวมๆเอาแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามกับพวกเรานะฮะ ครับ
กล้องซิ่ง
กระพงนะฮะกระพงบ่อบลูสกายฮะเดี๋ยวมีเก็บตกเดี๋ยวเจอกันอีกครับผมวันนี้มันปลาซิง
ตั้มเลย
ครับผมขอบคุณมากมายครับผมที่ติดตามกันนะฮะขอบคุณครับผม
ปวดคอครับ